ทำเมนูนี้ทีไรจะบอกว่าหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูข้าวผัดปลาเค็ม ก่อนอื่นเราก็จะเตรียมเครื่องอย่างมะม่วงหอมแขกกระเทียมพริกไว้สำหรับเป็นเครื่องเคียงและคะน้าเอาไว้ผัดข้าวค่ะ ตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไปนะคะ ตามด้วยพริกแห้ง พอพริกแห้งของเรากรอบดีแล้วก็ตักพักไว้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ตามด้วยปลาอินทรีเค็มนำลงไปทอด เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการทอด ทอดจนปลาเค็มของเราสุกดี หลังจากนั้นใช้ตะหลิว ยียีปลาเค็มให้เป็นชิ้นตามด้วยไข่ไก่ค่ะ เราจะผัดไข่แค่พอสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยคะน้าแล้วก็ข้าวหุงสุก เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาล พริกไทย และซอสหอยนางรมสักเล็กน้อย แล้วก็จะเพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาหอยนางรมสูตรไลท์ ให้ความหวานกลมกล่อมไม่เค็มจัด ที่สำคัญมีกลิ่นหอมแล้วก็ไม่คาวด้วยค่ะ เราก็จะใช้ไฟแรงในการผัดข้าวผัดปลาเค็มของเรานะคะ ผัดจนทุกอย่างเข้ากันดี เราก็จะได้เมนูข้าวผัดปลาเค็ม ข้าวนุ่มๆ หอมๆ นัวๆ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักใส่จานตามด้วยเครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพริกน้ำปลา น้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาหอยนางรมขวดนี้ยังทำพริกน้ำปลาอร่อยมากๆอีกด้วยค่ะ ใครที่ชอบทานข้าวผัดบอกเลยว่าห้ามพลาดเมนูนี้ค่ะ